สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับเกม Dead by Daylight นะครับวันนี้เราอยู่ที่ rank 1นะครับกับ rank สีส้มนะครับผมไม่รู้ว่า rank ทองแดงนะครับซึ่งมันก็น่าจะยากสำหรับผมแล้วนะเพราะว่าเริ่มสู้เขาไม่ได้แล้วนะครับหลังจากที่ได้เล่นแบบเป็นฆาตกรอะไรเงี้ย ไม่ใช่ดิฆาตกรกับ killer ฆาตกรกับ Survivor นี่น่าจะใช้คนละ rank กันนะครับเราจะสังเกตได้ว่าผมเหลือหยาดเลือดเหลือ90เองนะเพราะว่าดีนะครับตอนนี้ไม่มีอะไรวะไม่มีหยาดเลือดไม่มีแต้มเลือดอัพแล้วนะครับต้องมาเล่นให้ผ่านถ้าชนะตานี้ก็น่าจะดีนะครับระหว่างนี้ก็รอห้องไปยาวๆนะผมนะ
2,000 years later.
นะครับตอนนี้มาแค่3คนอุ้ยตอนนี้มีตัวใหม่ด้วยยูอีมีแม็กโทมัสอีกคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าไทยแลนด์แล้วก็เทนไคชิวแล้วก็เอ็ดดีทีแล้วก็DusitKung นะครับทุกครั้งที่ผมเล่นนะครับผมจะตั้งปณิธานไว้กับตัวเองเสมอว่าผมจะไม่ใช่คนแรกที่ได้ซ่อมเครื่องแรกนะเพราะว่าเครื่องแรกนี่มันมักจะมีประเด็นเสมอนะครับเพราะว่าไอ้ฆาตกรมันชอบมาหาเครื่องแรกนะครับซึ่งผมเป็นฆาตกรผมก็อย่างนั้นแหละแบบฟังเสียงเครื่องแล้วก็ตามมาโอเคตอนนี้น่าจะได้ยินเสียงนะฮะนั่นก็คือ The Nurse นะครับผม เดี๋ยวจะมาชำระโทเทมก่อนไม่ใช่ว่ามาหาผมก่อนนะคลิปนี้มันจะจบเร็วมากเลยถ้า ผมลงข้างล่างเลยพอสำหรับ perk ที่ผมเอามานะครับก็คือ1นะครับเซลล์ โอเคตีเพื่อนละ ผมจะรอจนกว่าจะมีคนโดนตี1คนนะครับถึงจะเริ่มซ่อมเพราะว่า ผมไม่อยากเป็นคนแรก มันแย่เฮ้ยอันนี้มัน ห้องน้ำในหนังนี่หว่าหนังซอภาคแรกขอเงิน เฮ้ยมันใกล้ๆเองเหรออยู่ไหนวะหายแล้วติดสถานะมองไม่เห็น ว้าว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 อ๋ออยู่ข้างบนในเวนเพลงก็บิ้วมาซะกูตกใจหมดอยู่ข้างบนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวคุณพี่เห็น เฮ้ย เราต้องขึ้นไปช่วย มันอยู่ไหนวะแป๊บนึงเนียออกเนียอะไรปะแม็ก มาแล้วเพื่อนมาแล้ว ชิบหายแล้วมันบิง เดี๋ยวโอเคให้แม็กเนี่ยนึกว่าบันได ให้แม็กรอไปก่อนนะครับให้แม็กรอ โอเค โอเค นั่นหนังฮี เวน โอเค ไปช่วยไปรอให้แล้วเนี่ย มันเพิ่งได้เครื่องเดียวเองเกมอย่ากระตุกดินี่โอ้ล้ม274สวยครับผมแรงตกแน่นอนฮะ ทำไมเครื่องมันขึ้นช้าอย่างเลยวะ73 74อ่ะ เก่งโพดเครื่องซ่อมอย่างช้ามันน่าจะเป็น perk ของไอ้นี่แหละ perk ของ Nurse นะครับโอเคไทยแลนด์หายละ ขอช่องขอเขาไม่มีโอเคมีคนช่วยละเร็ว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 เซ็ต โอเค เพื่อนไม่ช่วยมุ่งซ่อมผมนี่แหละเดี๋ยว มันมองไม่เห็นว่าเพื่อนมันล้มตรงไหนผมว่าอยู่ข้างหน้า ไม่ก็ห้องข้างๆนี่แหละ แต่เราต้องมีสตินะครับอยู่ข้างล่างโอเค เยี่ยมมากเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมยอดกระเทียมแดงอีเวนดูก่อนไหมเดี๋ยวเร็วมันมาแล้วเอ้ากูไม่กดรักษาละ โอ้โหเพื่อนสวย โอเค เมาหลอนหมดแล้วโอ้มันไม่มีเครื่องเสร็จ perk ผมไม่ทำงานวะใหม่นะเครื่องนี้มันจะลดเรือสุด โอเค วู้ วู้ ลงข้างล่างเลยโอเคไว้ ฮีนก่อนไหมเพื่อน ฮีนให้แม็กโทมัสก่อนนะครับสวย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนมัน stage 2แล้วนี่หว่า มันจะนะเดี๋ยวเราไปซ่อมเครื่องนั้นก่อนนะแม็กไปช่วยเลยนะเราเอาแม็กไหมโอเค that's right wait what ทางเข้าอยู่ไหนไม่คือมันต้องไปช่วยวะมันต้องไปช่วยไม่งั้นตายห่ากันหมดไปช่วยเลย โอเค เครื่องนี้จะเสร็จแล้ว โอเคอาซาคาวะช่วยไปละเครื่องนี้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 ยังไม่มีใครแตะเลย เอาให้เสร็จเลยเพื่อน สวยงามครับเพื่อน ปักมาไงไปแล้วอีเวนไม่อยู่แล้วช่วยจู้ให้หน่อยนะอย่าล้มนะ ชายอยู่สวย เฮ้ยเฮ้ย ชิบหายแล้ว เฮ้ยกูว่าแล้วกูว่าแล้วอีเวนอีกนิดเดียวเองเพื่อน เพื่อนอีกนิดเดียว สวยเลยเพื่อนขอบคุณนะไปแล้ว ชิบหายอีกนิดเดียวกูก็จะได้ออกไอเวนเออ บัตเตอร์ พับเกอร์ โอ้โห ดูจากสภาพของพวกเราในตอนนี้นะฮะโดนโมลิไปหนึ่งครับผมสวยจ้า ไอเรานี่ก็นะทำไมประตูไม่เปิดให้กู อีกนิดเดียวเองลูกเนี่ยนิดเดียวเองเฮ้ยประตูอยู่แค่เอื้อมเองนี่ <laughs> เอาชักปลั๊กออกซะแล้วแล้วมันจะจบเกมแล้วทำไมอ่ะเปิดประตูให้หน่อยดิฆาตกรเปิดประตูให้หน่อย เปิดประตูให้หน่อย Open door for me please เปิดประตูให้หน่อยจ้ะเปิดประตูให้หน่อย ขอบคุณครับขอบคุณครับเอาเรื่องว่ะเฮ้ยคันไปเร็วๆดีมจะมาแล้วนะเร็วๆๆโอเค <laughs> เดี๋ยว <laughs> โอ้โหรันทดออกมากเราต้องขอบคุณนะฮะ เดี๋ยวทำไมพิมพ์แทงผิด แต่คลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ